สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับ มาไปอีกหนึ่งผลงานนะครับผม เก่านะครับ ตัวนี้นะครับกับข้าวปัดเล้านะครับ ข้าวหนูเจาะเนี่ย สังเกตเบิ่งฟางหลายๆ ข้าวเม็ดลีบเม็ดเบา แล้วก็มีเศษกระสอบปุ๋ยนะครับผม ที่หนูเจาะนะครับผม นะครับ KMP 10 พัทนะครับ ซูเปอร์เทอร์โบคู่นะครับ กับสีลำ สีข้าวเป็นข้าวเปลือกเป็นข้าวสารออกมาในรอบเดียวนะครับ แล้วก็ยังบดฮำออกมาเป็นลำละเอียดนะครับผม ตั้งแต่การสีรอบแรกเลยนะครับ นะครับ นี่จะได้ลำละเอียดเลยนะครับ มุ่นปานฮำนะครับผม สีรอบเดียวได้ลำละเอียดเลยนะครับผม นะครับ ข้าวหนูเจาะกระสอบนะครับ เม็ดลีบเม็ดเบาก็หลาย รีวิวจริงไม่จกตาครับผม นี่หน้างานจริงนะครับผม สีตามสภาพนะครับผม บ่ได้จัดฉากนะครับ บ่ได้เตรียมข้าวงามๆมาสี อันนี้คือข้าวก้นเล้านะครับ ข้าวหนูกัดกระสอบนะครับผม นะครับ แยกข้าวหัก ข้าวปลาย เม็ดหญ้านะครับผม เศษฟางสิ่งเจือปนนะครับผม นะครับ นี่นะครับที่เห็นเป็นข้าวกวดเล้านะครับผม ข้าวหนูเจาะกระสอบ ทั้งเม็ดลีบเม็ดเบา ทั้งฟาง ทั้งกระสอบปุ๋ยนะครับผม นะครับ ได้ลำละเอียดออกมาในรอบเดียวเลยนะครับผม อึ๊บ นะครับ มุ่นปานฮำครับผม ไม่มีเม็ดแกบแม้แต่เม็ดเดียวนะครับผม ละเอียดดีหลายนะครับผม นะครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ช่างโต้ง แล้วก็ติดตามคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่างโต้งนะครับผม ก็ขอบพระคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ